นิสัยเมียมหาเสน่ห์ที่สามีทั้งรักทั้งหลงวิ่งตามถวายตัวถวายหัวทั้งชีวิตนะคะ คุณรู้ไหมคะการที่สามีอ่ะเจอทั้งรักแล้วก็หลงเราอ่ะสิ่งนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะแล้วก็ไม่ใช่เกิดจากการที่เราจะต้องไปใช้คำสั่งให้เขาอะค่ะทั้งรักเราแล้วก็หลงเราไปตลอดสิ่งนี้ไม่สามารถใช้คำสั่งได้แต่ในทางจิตวิทยาค่ะเราสามารถสั่งการสมองให้เขาทั้งรักทั้งหลงแล้วก็เป็นฝ่ายวิ่งตามเราเชื่อฟังเราทั้งชีวิตได้ค่ะซึ่งห้าคุณสมบัตินี้นะคะเป็นห้าคุณสมบัติของภรรยามหาเสน่ห์ทุกคนที่เขาเอาสามีอยู่หมัดทำให้วันนี้จะคบกันเป็นสิบ ยี่สิบ สามสิบปีหรือบางคนเนี่ยอายุแปดสิบกว่าแล้วครูก็เคยเห็นสามีก็ยังคงรักเคารพให้เกียรติให้คุณค่าแล้วก็หลงเราเนี่ยทั้งชีวิตทำให้เราเป็นคนที่ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ไม่ว่าจะผิดหรือจะถูกอะค่ะสามีคนนี้จะยังอยู่เคียงข้างเราเสมอซึ่งคุณก็สามารถทำได้ค่ะข้อหนึ่งนะคะมีวาจาเป็นทรัพย์ค่ะใช้คำพูดในการสร้างเงินเป็นการที่วันนี้ค่ะเรามีคำพูดที่มีทักษะในด้านการเจรจาค่ะในด้านของการเกื้อหนุนในทางธุรกิจการสร้างเงินการค้าขายหรือการสร้างตัวตนเนี่ยค่ะมันจะทำให้ตัวเราอะค่ะกลายเป็นคนที่มีมูลค่าไม่ว่าจะเจรจาคุย present อะไรอะค่ะใครๆก็อยากซื้อของของเราใครๆก็อยากที่จะควักเงินจ่ายซึ่งสิ่งนี้ค่ะคุณสามารถทำได้เพียงแค่คุณจับจุดรู้ค่ะว่าสิ่งนี้มันเป็นคำพูดที่สามารถทำให้คนอยากที่จะจ่ายอยากที่จะซื้อเพราะสิ่งนี้แหละค่ะมันจะทำให้ไม่ว่าคุณจะหยิบจับอะไรก็จะกลายเป็นเงินเป็นทองและทำให้ไปเกื้อหนุนกับสามีแล้วก็ทำให้ครอบครัวของเราอะค่ะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเรื่อยๆข้อที่สองนะคะนั่นก็คือภรรยาที่มีทักษะเจรจาไกล่เกลี่ยเคลียร์ปัญหาเนี่ยที่เก่งแล้วก็สามารถแปลเปลี่ยนจากเรื่องร้ายกลายเป็นเรื่องดีได้ซึ่งสิ่งนี้ค่ะมันจะเกิดจากการที่เขาแปลเปลี่ยนจากเรื่องที่ดูเหมือนยากๆเรื่องที่ดูเป็นปัญหาทำให้กลายเป็นเรื่องดีแล้วก็ทำให้กลายเป็นประโยชน์แทนที่เรื่องร้ายๆได้ค่ะซึ่งสิ่งนี้ค่ะมันจะเกิดจากการที่เขาสร้างทัศนคติภายในมีการปรับ mindset ที่ทำให้เขาสามารถจับจุดพิกัดบางอย่างทำให้จากเรื่องร้ายๆเรื่องที่ดูเป็นปัญหาเรื่องที่คลี่คลายไม่ได้กลายเป็นเรื่องดีขึ้นมาในพริบตาซึ่งสิ่งนี้ค่ะถ้าคุณรู้หัวใจแก่นแท้ตรงนี้คุณก็ทำได้ค่ะแล้วมันจะทำให้สามีคุณเนี่ยแหละมองว่าคุณคือคนสำคัญค่ะข้อที่สามนะคะนั่นก็คือภรรยาที่สามารถมีทักษะการพูดที่สามารถเอาตัวเราเข้าไปนั่งในใจคนได้ซึ่งสิ่งนี้ค่ะมันจะเกิดจากการที่เราจับจุดคำพูดเป็นไม่ใช่การพูดแบบน้ำไหลไฟดับแต่จับประเด็นไม่ได้เลยหรือการพูดแบบงองอตื้อตื้ออ้อนวอนแบบทั่วๆไป แต่มันจะเป็นคำพูดที่เรารู้ค่ะว่าจิตวิทยาธรรมชาติของมนุษย์นั้นต้องการอะไร แล้วเราก็พูดในสิ่งที่ผู้อื่นอยากที่จะฟัง ซึ่งสิ่งนี้นะคะมันจะเกิดจากการที่ภาษากายของเราสอดคล้อง ที่จะทำให้เป็นการสั่งสมองให้คนอื่น อยากคล้อยตาม แล้วก็รู้สึกว่าประทับใจในตัวเราค่ะ ตรงนี้แหละค่ะที่จะทำให้สามีคุณนะคะ รู้สึกว่าเขาทั้งรักแล้วก็ขาดคุณไม่ได้ค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ข้อนี้สำคัญมากค่ะ เพราะมันจะแปลเปลี่ยนจากผู้หญิงธรรมดา แปลเปลี่ยนจากคนที่ก็ไม่ได้สวยมากค่ะทำให้กลายเป็นผู้หญิงที่ทั้งสวยและมีแต่คนเข้ามาหาค่ะ นั่นก็คือการเป็นภรรยาที่มีเสน่ห์ทางวาจาค่ะ เพราะสิ่งนี้แหละค่ะที่จะทำให้ผู้คนดึงดูดเข้ามาหาเรา แบบที่เรายืนอยู่สวยๆค่ะ ก็มีแต่คนวิ่งมาหา ซึ่งตรงนี้แหละค่ะที่จะทำให้แฟนคุณรู้สึกว่าคุณมีค่ามาก เขาจะรู้สึกค่ะว่าเขาทั้งหวงแหน และคุณนะคะจะเปรียบเสมือนเป็นผู้หญิงที่เป็น limited edition ที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาจะต้องวิ่งตามคุณอยู่ตลอดเวลาค่ะ เพราะการที่เราเป็นผู้หญิงที่มีวาจามหาเสน่ห์ แม้กระทั่งเรามีลูกมีครอบครัวแล้ว ก็จะมีแต่คนอยากเข้ามาคุย ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือว่าเพศชาย และสิ่งนี้แหละค่ะที่มันจะทำให้คุณดูสวย ดูมีค่าแตกต่างจากผู้หญิงสวยๆกว่า หรือผู้หญิงทั่วๆไปในระดับเดียวกัน ทักษะข้อที่ห้านะคะ นั่นก็คือการพูดโน้มน้าวจูงใจ ให้สามีคล้อยตามในสิ่งที่เราต้องการ เชื่อฟังเราโดยที่เราไม่ต้องใช้คำสั่ง คำกติกาหรือคำดุด่าว่ากล่าวไม่ต้องค่ะว่าสิ่งนี้แหละค่ะสามีจะเป็นฝ่ายที่อยากทำให้เราเอง เราอยากจะได้อะไรอยากให้เขาทำอะไรเราจะกลายเป็นคนที่ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ ซึ่งสิ่งนี้นะคะทั้งห้าข้อนี้ครูอ้อมมีสอนเจาะลงลึกค่ะในคลาสสามสิบวาจาเสน่ห์ร้ายผู้ชายหลงครูจะสอนทั้งหมดค่ะว่าจุดอ่อนของผู้ชายมีอะไรบ้าง ซึ่งสิ่งนี้ค่ะถ้าคุณไม่รู้มันจะทำให้เราพลาดโอกาสเผลอไปต่อสู้กับจุดแข็งของเขา ซึ่งมันจะทำให้ตัวเราสู้ยังไงก็ไม่ชนะ สู้ยังไงเขาก็อยากจะสู้กลับเรา และตรงนี้แหละค่ะที่ทำให้ตัวเรามีปัญหาทะเลาะกับสามีบ่อย เพราะเราไม่รู้ค่ะว่าการที่จะทำให้เขาอยากทำในสิ่งเราต้องการ เราจะต้องไปควบคุมสมองเขา และรู้จุดอ่อนเขาให้ได้ว่าควรจะต้องใช้ภาษาพูดแบบไหน ที่จะเป็นการดึงหัวใจให้เข้ามาอยู่ในตัวเราค่ะ ซึ่งสิ่งนี้นะคะ คุณสามารถนำไปใช้ได้ทุกบริบทค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การคุยกับลูกวัยรุ่น ซึ่งลูกวัยรุ่นเนี่ยจะไม่เหมือนเด็กนะ คุยอะไรไปสั่งอะไรไปเขาจะไม่ทำตามค่ะ และเขาจะเป็นปฏิปักษ์เป็นศัตรูกับคุณด้วย สิ่งนี้ค่ะ ยิ่งคุณสร้างคุณพัฒนาตัวเอง มันจะกลายเป็นเครื่องประดับที่ล้ำค่า กลายเป็นเสน่ห์ที่ทำให้สามีทั้งรักทั้งหลงเราไปทั้งชีวิต ครูอ้อขอเป็นกำลังใจให้ผู้หญิงนะคะ พัฒนาตัวเองจนเลอค่าไปด้วยกันค่ะ